สวัสดีในวันเทศกาลคริสต์มาสค่ะ ส่วนบ้านลาวโคราชก็สิ้นสุดวันคริสต์มาสนี่ก็กินอาหาร ต้มผ้าขี้ริ้วค่ะ จะทำโต๊ะไว้ทำยำทำยำเนาะค่ะ
วันคริสต์มาสที่ 25 ของข่อย กำลังต้มผ้าขี้ริ้วค่ะ สามีกินไปแล้ว อาหารกลางวัน วันนี้นางจะกินแกงเผ็ด ตามด้วยตำบักหุ่ง ตำมะละกอ
เสร็จแล้วค่ะ ตำส้มตำของลาวโคราชกับรีบปะ อาหารของคนนอร์ทค่ะ แล้วลาวโคราชเอามาเข้าไมโครเวฟมาอุ่นกิน เพราะว่าสามีจะบ่กินอาหารซ้ำ ก็กินหยังก็บ่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันช่องลาวโคราช in Norway หรือลาวโคราชสะใภ้ in Norway เนาะค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสเด้อทุกคน มื้อนี้วันที่ 25 วันคริสต์มาสของยุโรปเนาะค่ะ ก็ของส่วนของครอบครัวลาวโคราชก็คือกินแต่เมื่อวานนี้แล้ว มื้อนี้ก็สามีก็กินอาหารเก่าของเรา แต่ว่าลาวโคราชนี่ค่ะ ส้มตำกับรีบบา ลาวโคราชเอาเข้าไปใน <coughs> หม้อไร้น้ำมันแล้วก็อบแห้ง ตามด้วยส้มตำ อันนี้ก็คือพุทราไส้กรอกของคนนอร์ทเนาะค่ะ ก็กินเหลือจากเมื่อวานเสียดาย สามีเราบ่ค่อยกินของเก่านะคะ ลาวโคราชเสียดาย ลาวโคราชก็เก็บมาอุ่นแล้วก็นี่เลยค่ะ มันว่ากินหมูกรอบกับส้มตำเนาะค่ะ แล้วก็ <coughs> ข้าวเหนียวที่ลาวโคราชหุงไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ลาวโคราชก็เอามาอุ่น เอามาอุ่นแล้วก็ข้าวลาวโคราชกินข้าวกล้อง แต่สามีลาวโคราชจะบ่กินข้าวกล้องนะคะ กินแต่ลาวโคราชค่ะ ว่าเรามื้อนี้เราบอกว่าตื่นมา <coughs> บอกว่าเลี้ยงแต่เฉพาะคนไทยเนาะค่ะ สามีลาวโคราชบอกว่ามื้อนี้ตอนแลงฉันขอกินดินเนอร์อีหยัง แกงเคอรี่เด้อ ฉันว่า ลาวโคราชเลยเอาไก่ออกมาไว้ให้ลาว จะอีเฮ็ดแกงเผ็ดให้ลาวกินนะคะ มื้อนี้อีหุงข้าว กับอีเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าเป็นวันคริสต์มาสหรือวันอีหยัง สามีครอบครัวลูกชายของลาวโคราชกินประมาณเริ่มวันที่ 22 22 23 ประมาณนี้ค่ะ แล้วแม่ย่าก็อาทิตย์หน้า <coughs> อาทิตย์หน้าวันพุธลาวโคราชก็ต้องไปกินบ้านแม่ย่าจั่งซี้นะคะ แต่ปีที่แล้วไปนอนบ้านลาว ปีนี้คือเราบ่จัดไง บ่ได้เอาลูกสาวไป ลูกสาวเราไปลอนดอน ไปอังกฤษ ไปบ้าน ไปเยี่ยมลูก ลูกสาวไปเยี่ยม น้องสาวสามีไปเยี่ยมลูกสาวที่ลอนดอน ก็เลยบ่ได้จัดวันคริสต์มาสบ้านแม่ย่ากันเมื่อปีนี้ค่ะ ก็เลยได้กินแต่กินเฉพาะ ซื้อละเปิดหนังเมื่อวานนี้เบิ่งการ์ตูน สามีเปิดหนังดัง มาเด้อค่ะ มากินส้มตำ ตำบักหุ่ง สไตล์ลาวโคราช กินข้าวเหนียวติดมือ ลาวโคราชก็บ่ค่อยถนัดเรื่องกินโชว์เนาะค่ะ อันนี้แหละค่ะแก้เลี่ยน ลาวโคราชบ่ค่อยกินผักเท่าใด บ่ค่อยเน้นผัก เรากินอีหยังเราเน้นผักหลายๆจั่งซี้ลาวโคราชบ่ค่อยเน้นกินผักที่ว่ามันหาได้ค่ะ แล้วก็นี่ผักชีลาว อยู่เมืองไทยลาวโคราชบ่กินเด้อค่ะ ผักไอ้ที่ว่าไอ้แปลกๆพวกไอ้หยังนะลาวโคราชบ่ค่อยกินเพราะว่าบ่ค่อยเน้นผัก มากินผักเป็นอยู่เมืองนอกเลยค่ะ แซ่บ ค่ะเอากินอาหารคริสต์มาสหรือเอิ้นว่าอาหารยวนของคนนอร์ท สามีลาวโคราชกับลาวโคราชจะกินหนังก่อน มันจะกรอบค่ะ คล้ายๆหนังหมูกรอบบ้านเฮาน่ะค่ะ อีกินอันนี้ก่อน เพราะว่านี่สามีออกจากเตาลาวโคราชจะแอบไปลอกหนังกินของเรา <laughs> แล้วกลับมาเอาหนัง หนังหายไปใส่เบิด <coughs> ปลามะกอกก็ลาวโคราชก็ใส่เป็นน้ำปู นี่ก็น่องมันหมดอยู่สวีเดนซะลาวโคราชซื้อไว้หลายมาอยู่นี่หาซื้อยากมันบ่มีมาขายเนาะค่ะ <coughs> พอดีน้องที่ทำงานเอามาให้กระปุกหนึ่ง ก็เลยว่าจะสั่งให้น้องซื้อมาให้อีกเพราะว่าลาวโคราชมักกินตำส้มตำเอาปลาร้า ผสมกับน้ำปูค่ะมันจะนัว
My rationale was wrong. There were two things I take it. Was that
แซ่บค่ะ ลาวโคราชเป็นคนมักกินกินคนเดียวก็แซ่บ บ่ต้องหาแต่หมู่กิน <coughs> บางคนว่า กินส้มตำบ่มีหมู่กินบ่แซ่บแต่ลาวโคราชแซ่บคือเก่า เพราะว่า ลาวโคราชเป็นคนมักกินค่ะ คันว่าผู้ใดมาขายอาหารส่งอาหารเสริมให้งดนู่นงดนี่ ถ้าลาวโคราชงดแนวกินแนวที่เขาตั้งกฎได้ก็ต้องกินอาหารเสริมลาวโคราชก็ลดได้ค่ะ อันนี้มันลดไม่ได้เพราะลาวโคราชเป็นคนมักกิน เป็นจั่งใดทุกผู้ทุกคน วันคริสต์มาส แต่ละครอบครัวเฮ็ดหยังกันแหน่เนาะค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าว มากินข้าวกับนำลาวโคราช ลาวโคราชขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าลาวโคราชกินบ่ถนัด อยากอายคำเข้า ก็ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามื้ออื่นเฮ็ดหยังเดี๋ยวจิมา ถ้าว่าว่างหรือว่าไหนลาวโคราชก็จิมาถ่ายคลิป หรือว่าเอาลงให้เบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ตอนบ่ายก็อีแกงเคอรี่ แล้วก็อีดื่มกับพ่อใหญ่สองเฒ่าสองตายาย อีลอกกอกแก๊กลงซี้ล่ะค่ะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกน้ำใจ ก็ขอให้ทุกท่านทุกผู้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาส แล้วก็จะสิ้นปีเนาะค่ะ ต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สมหวังทุกสิ่งทุกประการ มีความเจริญก้าวหน้าในการงานเนาะค่ะ ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
นี่ก็คือแกงเผ็ดของคุณสามีค่ะ นางทำที่ใดนางต้องให้หั่นพริกสดให้นางเพิ่มประมาณนี้ล่ะค่ะ ลาวโคราชเสร็จนางก็นั่งจิบไวน์กับสามีก็นั่งตัดต่อคลิปให้พี่น้องได้รับชมการเคลื่อนไหวแต่ละมื้อของลาวโคราชเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกน้ำใจที่มีให้ลาวโคราชเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย